วันนี้นะครับผมขอพาท่านผู้ชมมาดู เครื่องมือนะครับ ของโกดังจักรบางบอนนะครับ เขามีเครื่องมือที่ เอามาใส่จักรเย็บธรรมดา ให้กลายเป็น จักรแซกรางเสื้อนะครับรางดุมได้เลยนะครับ นี่คือเครื่องมือตัวใหม่ ที่โกดัง จักรบางบอนนะครับ เขามานำเสนอนะครับ สุดยอดไอเดีย เครื่องมือที่ใช้งาน กับเสื้อผ้า ถักรางดุมเสื้อนะครับ นี่ครับ ใช้จักรเข็มเดี่ยวธรรมดา สามารถ เอามา ใช้กับ แบบว่าไม่ต้องซื้อ จักร ถักรางเสื้อก็ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจริง
ชุดทำแซกลัง ติดจากเย็บนะครับ ไม่ต้องไปซื้อจากแซกลังหรอก <laughs> สำหรับงานเทเลอร์หน้าร้านเออ
เอาครับนี่นะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้ปรับหัวรังปรับปรับรังกว้างรังสั้นตัวนี้ปรับความยาวนะครับพูดถึงอาจจะเอายาวเท่าไหร่ ส่วนฝั่งนี้นะครับตัวนี้ปรับฝีเข็มสี่ห่างนะครับ ตัวนี้สี่ห่างตัวนี้ปรับรังสั้นรังยาวหัวท้ายตัวนี้ปรับความยาวนะครับ
อ่า
เวลาเย็บก็ปักเลยครับ นี่ครับ เนี่ยครับ แล้วแต่เท้าเราเหยียบครับเหยียบไปเลยครับ
เหยียบช้าๆเลยอ่า อ่า
พอจบรอบเราก็เอาออกเลยครับ
จบรอบเราออก
นี่ครับผม
อ่าของเดิมเข้ามานี่ก็ก็แค่ยึดเข้าไปกับ
ครับนี่เราแล้วก็ไอนี้เอาปอกเข็มออก
ตีนผี แล้วก็ อ่า
ตัวนี้เอาปอกเข็มออกแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนครับเนี่ยมันจะมีให้อุปกรณ์ให้ครบหมดเลย
อุปกรณ์แถมเข้าไปแล้วถอดของเดิมออกแล้วใส่ชุดนี้เข้าไป อ่า
อ่าผมจะลองใหม่ครับ
กระดุมสั้นกระดุมยาวปรับตัวไหนครับ
กระดุมสั้นกระดุมยาวครับปรับตัวนี้ครับตัวนี้ครับใหญ่เล็กตัวนี้
ใหญ่เล็กอ่าด้านหลังนะครับอ่า
ตัวนี้
ครับอันนี้หนอนใหญ่หนอนเล็ก
อ่านอนใหญ่นอนเล็กครับ
อันนี้หัวรังท้ายรัง
ลังไทยลัง
หัวรังใหญ่หัวรังเล็ก
อ่า
อันนี้หนอนใหญ่หนอนเล็กหนอนด้านข้างนะฮะ
ครับ
อ่า ครับก็แค่ถอดอุปกรณ์เดิมออกแล้วก็ใส่ชุดนี้เข้าไป ครับ เราจะออกมาประมาณนี้สำหรับงานเทเลอร์หน้าร้านนะครับงาน
ยังไงครับ ปักลงไปครับ
อ่าครับ
อ่าก็เหยียบไปเลยครับ มันก็จะเป็นซิกแซกให้เลยครับ
อ่าเรียบร้อยครับ
จบเรียบร้อยครับ
อ่าครับ
ก็จะเป็นรังนี้ครับ
แก้ว
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเจ๋ง
ชุดทำแซกราง ติดจักรเย็บนะครับ ไม่ต้องไปซื้อจากแซกรางหรอก <laughs> สำหรับงานเทเลอร์หน้าร้านเออ
เอาครับนี่นะครับ
อ่าฮะ
ตัวนี้ปรับหัวรางปรับปรับรางกว้างรางสั้นตัวนี้ปรับความยาวนะครับพูดถึงอาจจะเอายาวเท่าไหร่ ส่วนฝั่งนี้นะครับตัวนี้ปรับฝีเข็มสี่ห่างนะครับ ตัวนี้สี่ห่างตัวนี้ปรับรางสั้นรางยาวหัวท้ายตัวนี้ปรับความยาวนะครับ เวลาเย็บก็ปักเลยครับ นี่ครับ เนี่ยครับ แล้วแต่เท้าเราเหยียบครับเหยียบไปเลยครับ
เหยียบช้าๆเลยอ่า อ่า
พอจบรอบเราก็เอาออกเลยครับ
จบรอบเราออก
นี่ครับผม
อ่าของเดิมเข้ามานี่ก็ก็แค่ยึดเข้าไปกับ
ครับนี่ก็แล้วก็ไอนี้เอาปอกเข็มออก
ตีนผี แล้วก็ อ่า
ตัวนี้เอาปอกเข็มออกแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนครับเนี่ยมันจะมีให้อุปกรณ์ให้ครบหมดเลย
อุปกรณ์แถมเข้าไปแล้วถอดของเดิมออกแล้วใส่ชุดนี้เข้าไป
อืม
อ่า
อ่าผมจะลองใหม่ครับ
กระดุมสั้นกระดุมยาวปรับตรงไหนครับ
กระดุมสั้นกระดุมยาวครับปรับตัวนี้ครับตัวนี้ครับใหญ่เล็กตัวนี้
ใหญ่เล็กอ่าด้านหลังนะครับอ่าครับอันนี้หนอนใหญ่หนอนเล็ก
ตัวนี้ อ่านอนใหญ่นอนเล็กครับ
อันนี้หัวรังท้ายรัง
ลังไทยลัง
หัวรังใหญ่หัวรังเล็ก
อ่า
อันนี้หนอนใหญ่หนอนเล็กหนอนด้านข้างนะฮะ
ครับ
อ่า ครับก็แค่ถอดอุปกรณ์เดิมออกแล้วก็ใส่ชุดนี้เข้าไป ครับ เราจะออกมาประมาณนี้สำหรับงานเทเลอร์หน้าร้านนะครับงาน
นี่ไงครับ ปักลงไปครับ
อ่าครับ
อ่าก็เหยียบไปเลยครับ มันก็จะเป็นซิกแซกให้เลยครับ
อ่าเรียบร้อยครับ
จบเรียบร้อยครับ
อ่าครับ
ก็จะเป็นลังนี้ครับ
แจ๋ว
เดี๋ยว
<laughs>